ได้เวลาหาหอยแล้วครับ อุ้ยตัวใหญ่ด้วย เนี่ยครับ อันนี้คือหอยลากนะ
ไม่โทรให้หลานมาทำลูกให้หลาน
เอาไปทำแกงส้มใช่ไหม
โอ้แล้วล้าง
ลุงประมาณกี่โลนี่ อันนี้เป็นห้องแอร์ มาพักที่นี่จะได้กับข้าวสองมื้อนะครับ ก็คือมื้อเย็นกับมื้อเช้า อันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่เรามาพักนะครับ อันนี้เป็นโฮมสเตย์จริงๆนะ เพราะว่าพักอยู่กับชาวบ้านเลย อันนี้ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าอุย
ป้าอุยกับ
ลุงตุด
ลุงตุน อ๋อ ก็คือทั้งหลังนอนได้สิบห้าคน
โอ้
นี่ครับ เราก็นอนกับป้า
แต่บ้านน่ารักมากเลย
ลูกแต่สิบห้าคนนะลูก
เป็นห้องแอร์นะทุกคนเป็นห้องแอร์
ต้องต้องนอนมุ้งเลยนะต้องนอนมุ้งเองแล้วก็
เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าห้องพัก อันนี้อ่าเป็นโซนแบบเขาเรียกนะ เป็นโซนที่แบบห้องนอนแบบไม่มีแอร์นะครับผม ก็ไปนั่งเล่นได้
เมื่อกี้ออกไปเดินแล้วลมเย็นมาก
อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ เนี่ยครับผม ห้องสะอาดสะอ้านดีมากนะครับ มีแอร์นะ แล้วก็มีห้องน้ำทุกห้องด้วยนะครับ นี่ เห็นผมด้วย เป็นห้องที่สองนะ มีแอร์เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัว เนี่ยครับเฮ้ยห้องน้ำใหญ่นะเนี่ย สะอาดดีด้วย เดี๋ยวพาไปดูห้องอีกโซนหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะมีอยู่สองห้องครับผม ก็นอนได้ ห้องละสองถึงสามคน อันนี้ก็มีแอร์เหมือนกันนะครับทุกคน สะอาดดีด้วยเนี่ยครับ อันนี้นอนได้สองคนนะครับ อันนี้เดี๋ยวป้าจะพาไปหาหอย
ไม่โทรให้หลานมาทำลูกให้หลานมาทำหลานทำไม่
เดี๋ยวหลานหลาน
อ๋อ
ยายป้ายายต้องทำกับข้าว
อ๋อ หอยอะไรนะป้า
ไว้ปักเป็ดนะ
หอยปากเป็ดค่ะ
วันนี้เราไม่เอาเนี้ยทะเลแค่นี้นะ
หอยปากเป็ด ไปสี่โมงเนาะ
ทะเลแค่แค่นี้
อ่า ก็คือเราก็คือลุยลุยโคลนเลยใช่ไหมครับ
ลุยเพลินเลยลุยเพลินเลย
แล้วถ้าได้เราเอามาทำอะไรกิน
ปัด
ผัด ผัดกินกับข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออปัดปัดกับ
อ่า เดี๋ยวมาดูหลังบ้านครับ หลังบ้านเป็นทะเล ลมเย็นด้วยนะ เดี๋ยวประมาณสี่โมงเราจะไปหาหอยกัน นี่ดู ป่าโกงกาง เอ้ย มีมุมชิลด้วย พี่พี่เอาลำโพงมาด้วย อันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายน้ำจะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปหาหอยกันเห็นไหม เนี่ย นี่เรือ นี่คือเรือที่เราจะไปหาหอย นี่ เฮ้ย มีแมงดาด้วย เฮ้ย แมงดา เห็นไหม ตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหอย อันนี้คือชุดหาหอยของเรานะครับ
ไป
เราก็จะใส่ถุงมือใส่ถุงเท้านะครับผม
ฝากไว้ในห้องหนูไหม อันนี้ของใคร
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อะไรลุงอันนี้คือที่ใส่หอย
ใส่หอย
เนี่ยครับเราจะได้ประมาณคนละสิบโล แล้วก็อันนี้มีไปแทะหอยนางรมด้วย
นี่ลูกที่ตาทำให้ดูนะเดี๋ยวพยุงอะพยุงไป
ตอนนี้ลุงกำลังสาธิตวิธีการหาหอย
เรื่อยๆถึงเลนแล้วมันจะไปเองเลยไอ้รถเนี่ย
อย่างนี้เหรอคะ
เออกดต้องเดินไปเลย
ได้เวลาหาหอยแล้วครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใส่หมวกใส่ถุงเท้าแล้วก็ถังนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรไม้กระดาน
กระดานถีบครับ
กระดานถีบนะครับอ่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือเราจะได้หอยคนละหนึ่งร้อยโล เอามาให้ป้าทำกับข้าว
แล้วอันนี้เราต้อง
พี่เขาบอกว่าห้านาทีพวกมึงก็เหนื่อยแล้ว
ขอไกลแค่ไหนเชียว
เริ่มแล้วครับผม เราจะลุยโคลนหาหอยอะไรนะครับ หอยลาก หอยลากหรือว่าหอยอะไรนะ หอยปากเป็ด เราจะเอาไปผัดกันเป็นเมนูพิเศษวันนี้ครับ
แล้วแล้วถังก็คือวางไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เอาลองแก้วลอง โอ้ตอนนี้ได้ประมาณสามโลแล้วครับผม อุปกรณ์เราก็จะมีแค่ ขานะครับ แล้วก็อะไรนะถังน้ำแล้วก็อะไรนะแผ่นกระดาน แล้วก็หัวใจครับ <laughs> มันจมโคลนแบบลึกมากทุกคน เนี่ยเท่านี้เลย มันเหนื่อยตรงที่มันติดโคลนแล้วมันต้องค่อยๆก้าวเข้าไป เป็นไงฝั่งโน้นน่ะได้เยอะยัง ได้หอยยัง โอ้อะไรวะเนี่ย ไหนได้หนึ่งตัวเหรอไหนดูดิ
ใช่
โอ้ย
เราโชว์เราโชว์
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ ได้ตัวเดียวเหรอ
สองตัว
โอเค ทำไมน้องก็ดูหาง่ายจังเลยอะทุกคนดู เนี่ยครับอันนี้คือหอยลากนะทุกคนเป็นอย่างนี้นะครับ หอยลาก ไหนขอดูผลงานหน่อย
ค่ะ
อุ้ยได้เยอะมาก โอ้อันนี้หาเองเหรอ
ครั้งแรก
หาเองหาเองใช่ไหม
มีคนช่วย
อุ้ยมันเยอะมาก เราจะไปทำอะไรกินนะครับเมนู
หอยลายเหรอ
ผัดเหมือนหอยลาย อันนี้แหละครับหอยที่เขาเอาไปดองน้ำปลาใช่ไหมครับ อุ้ยเนี่ยภูมิใจอย่างน้อยผมก็หาได้ สองถึงสามตัวใน ถังนี้ภูมิใจเว้ย แล้วหอยนางรมกับหอยลาก
ล้างกันเลยลูกน้ำเยอะแยะ น้องไม่เข้าน้อง
อันนี้หลังจากที่เราหาหอยเสร็จแล้วนี่คือสภาพพวกเรานะครับ
ดีนะ เออ ดีลูกลูกรู้เลย
รู้ครับผมไม่ลอง
มันเหนื่อย มันเหนื่อยยังเหนื่อยเลย
อันนี้ผลงานใช่ไหมลุง
ผลงานที่เราไปทำ
ผลงานของพวกเรา
โอ้แล้วล้างล้าง
กิจกรรม
ลุงประมาณกี่โลนี่
เดี๋ยวล้าง
ล้างให้สะอาด
ลุง
โลกว่า
ก็ไหลน้ำอยู่นะลุง
ถึงโลไหม
สามสี่นะ
ถึง
เป็น
อืม
โลไหมครับ
เป็นโลกว่าเนี่ยเป็นโลโลกว่าอีกเนี่ย
อ๋อคือคือคือเรากินส่วนไหนลุงก็คือตรงนี้
ตรงนี้ทิ้งแล้วก็กินรากกับตาในมันเด็กนี้ทิ้ง
อ๋อกินรากข้างใน อ๋อ
เดี๋ยวผัดเราจะอ้าปากลูกอ้าปาก
อ๋อ ผัดแล้วจะอ้าปากครับผม
อืม
ป้าปลาอะไรครับ
ปลาสากค่ะ
ปลาสากที่เอาเอาไปทำแกงส้มใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อืม อันนี้คือเขาเรียกว่าปูม้าใช่ไหม
ปูม้า
แล้วตัวเมียเขาดูไงครับ
ตัวเมียเนี่ย เนี่ยตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้
นี่ตัวเมียมัน
อ๋อ นี่ยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตายลูกเนี่ย ยังเป็นอยู่เลย
อืม อืมอุ้ยตัวใหญ่มาก
อ่ะ
อันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่แท้ true นะครับ เห็นไหม เจ้าของโฮมสเตย์กำลังทำกับข้าวให้เราทุกคน โอ้อันนี้หอย
หอย
หอยแครง
วันนี้หอยแครงหอย
หอยแครงจ้ะ
ครับ
ราก
แล้วก็ ป้ากำลังผัดอะไรนะ <laughs> ผมก็จะเลยด้วยอันนี้
ฮะ ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่ อืม
นี่จะผัดหอยรากแล้วก็เดี๋ยว
เนี่ย ถ่ายหอยลากอีกแล้ว
เดี๋ยวต้มหอย
ผมมาเพื่อเมนูนี้เลยหอยลาก
แครง
จะได้รู้ว่าอร่อยไหม
จ้า เดี๋ยว
แล้วมันทำให้รู้เลยครับลุงว่าซื้อกินเถอะ โลละหกสิบบาท
ไม่สม
นี่ไงครับทุกคนเมนูหอยลากที่เราไปเก็บมาวันนี้ นี่ครับ จริงๆก็ผัดเหมือนหอยลายนะครับ ใส่พริกเผาแล้วก็ใส่ใบโหระพา
กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ
กุ้งผัดพริกเกลือหูยหอมจัง นี่ครับ น้องเหมียวชื่ออะไร มาแล้วอาหารมาแล้ว
มาแล้วค่ะ อาหารอาหารมาแล้วค่ะ
อาหารมาแล้วอุ้ยมีปูด้วย
แล้วเราก็สะดุดทำปูร่วงอ่ะแล้วเราก็อดกิน
อุ้ยปู ปูม้า
ทุกคนมาค่ะ กุ้ง อยากจะชอบหอย
ข้าวเย็นที่โฮมสเตย์นะครับผม มาพักที่นี่จะได้กับข้าวสองมื้อนะครับ ก็คือมื้อเย็นกับมื้อเช้านะ
มาจากนี้
อันนี้คือปู ปูนึ่ง อันนี้คืออะไร พี่โอ
แกงส้ม
แกงส้มปลา
แกงส้ม แกงส้มปลา
กูผู้ไม่กินหอย
อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือผัดหอยลาก
กูผู้ไม่กินปู
กุ้งผัดพริกเกลือ
ทำไมอะคะ ไม่ชอบ
หอยแครงนะครับแหม
ใช่
หรือว่าขี้เกียจแกะ
ใบเหลียงผัดไข่แล้วก็
ไม่แกะ
ปลาหมึก
เนื้อปูแกะยังไม่ค่อยกินเลย
จะออกจะได้นะกลางให้
ผัดน้ำดำ
เอามา
เป็นไงแก้วคำแรก
หนูหนูขอหนู
นิดเดียวเดี๋ยวเราจานงาน
แซ่บไหม หอยลากเป็นไงบ้าง
กรึบกรึบ
กรึบ
เหมือนกระดูกอ่อน
อื
แบบ
ม
กรึบกรึบ สดมากของเราเพิ่งขึ้นมาไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ
สดมากครับผม
ลูกต้องกินเนื้อมันด้วยนะลูก
Morning ครับทุกคน อันนี้เช้านี้นะครับ ป้าก็จะมีปาท่องโก๋แล้วก็ข้าวต้มกุ้งให้ อันนี้ป้ากำลังต้มข้าวต้มร้อนๆให้นะครับ อันนี้เป็นกาแฟเช้านี้นะครับ เป็นกาแฟอะไรนะลุง
ทะลุ
กาแฟเขาทะลุ
ทะลุ
อืม
เคยกดทะลุ
นี่ครับ
นี่คือกาแฟดำก็มีนะเนี่ย
ของดีของเมืองชุมพร
กลับแล้วนะครับ
กลับแล้ว
กลับแล้วนะ
กลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาป้าใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค